คันเดียวจบตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะคะ ในราคาเบาๆเพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ได้ขับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี Off-Road คันนี้ไปได้เลยนะคะ แถมคันนี้วิ่งน้อยค่ะเพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้นะคะไฟหน้าค่ะมาพร้อมกับระบบ แอล อี ดี High Performance นะคะ ให้ความส่องสว่างได้อย่างชัดเจนเลย แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ได้รับความนิยมนะตอนนี้มากๆเลยนะคะ เวลาที่ลุยน้ำขังนะคะ ก็ทำได้ดีเลยตัวล้อแม็กนะคะ มาพร้อมกับลาย Multi Spoke นะคะ คันนี้ให้มาถึงขนาด สิบแปด นิ้วเลยทีเดียวนะคะ และด้านข้างก็อย่างที่บอกไปนะคะ ด้วยความที่เขาเป็น เอส ยู วี นะคะ ตัวถังเขาจะมีความยกสูงขึ้นนะคะ มุมมองในการขับขี่เนี่ยก็จะกว้างไกลมากยิ่งขึ้นเลย รถคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับสีเทาค่ะ ดูแล้วไม่เบื่อเลยนะคะ มาพร้อมกับสีเทา Selenite Grey ค่ะ แล้วก็เครื่องยนต์คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดค่ะ ขนาด สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ และอย่างที่บอกนะคะ ด้วยความที่เขาเป็น เอส ยู วี ค่ะ ความอเนกประสงค์นะคะ มีมาให้แบบเต็มๆเลยนะคะ ช่องเก็บสัมภาระคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะนี่นะคะ สามารถจุของนะคะได้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ลิตรเลยทีเดียวนะคะ และเราก็ยังสามารถพับเบาะหลังได้นะคะ เพียงแค่กดปุ่มนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัวเบาะเนี่ยก็จะพับเก็บลงไปนะคะ สามารถจุของได้เพิ่มเติมนะคะ ถึง หนึ่งพันหกร้อย ลิตรเลย จะเป็นของแนวกว้างหรือว่าแนวยาวแนวลึกนะคะ คือจุได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นแผ่นบังสัมภาระนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย หรือว่าถ้าเราไม่อยากให้ใครเห็นเนี่ยเราก็สามารถ ปิดแผ่นบังตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ใช้เนี่ยเราก็สามารถ ปลดเก็บได้นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้อีกด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถ เอส ยู วี ดีๆ สักหนึ่งคันนะคะ เมย์แนะนำคันนี้เลยคือราคาดีมากๆนะคะ แค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ได้ขับ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี Off-Road คันนี้ไปได้เลยนะคะ รีบสแกน คิว อาร์ Code นะคะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้ค่ะ เรายังมีรถคันอื่นๆให้เลือกนะคะ กว่า สองร้อย คันค่ะ สามารถเข้าไปชมที่ Catalog Online ของเราได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม มีรถสวยๆให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกันเลยค่ะ คันนี้นะคะต้องบอกว่าสภาพภายนอกภายในคือแบบสภาพนางฟ้าเลยนะคะ ใหม่มากๆกับเลขไมล์แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวเบาะค่ะก็จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะต้องบอกว่าเนี๊ยบมากๆเลยนะคะ คือแบบเหมือนไม่มีใครแบบค่อยนั่งสักเท่าไหร่เลยนะคะ ใหม่มากๆเลย แล้วก็ออปชั่นคันนี้มีมาให้แบบครบครันเลยนะคะ หน้าจอค่ะก็สามารถเชื่อมต่อมัลติมีเดียต่างๆได้นะคะ และสิ่งที่พิเศษสำหรับคันนี้เลยนะคะ จะมีตัว controller แล้วก็ touchpad ตรงนี้นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นตัวออฟโรดเนี่ยเขาจะมีแต่ ตัว controller นะคะ ตัวนี้ก็มี touchpad มาให้ด้วยนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้เลยนะคะนะคะแอร์ก็จะเป็นแบบ two zone แยกอิสระซ้ายขวานะคะ Dynamic Select คันนี้ให้มา ห้า รูปแบบเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะคะ สามารถปรับได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้เลยค่ะ กล้องหลังคันนี้ก็มีมาให้ค่ะ พวงมาลัยนะคะของตัว Off Road เนี่ยก็จะเป็นแบบทรงกลมแบบนี้นะคะ ดีไซน์เรียบหรูเลยพร้อมตา Mercedes-Benz ค่ะ แล้วก็ด้านข้างของมีนะคะ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยออปชันคันนี้ต้องบอกว่ามีมาให้ครบครันมากๆ สภาพเนี่ยเนียบกริบเลยทีเดียวเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ และด้านหลังสำหรับตัว จี แอล ซี รุ่นนี้นะคะ ถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ Headroom นะคะ หรือว่า Legroom พื้นที่เนี่ยเหลือเยอะเลยทีเดียวนะคะ จะนั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถ เอส ยู วี ราคาดีๆนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ ได้ทั้งสภาพสวยๆนะคะ เลขไมล์น้อยๆ เลยเพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นกับ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี Off-road นะคะ ตัวรถเป็นปี สองพันสิบเก้า และเลขไมล์แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร ราคาเบาๆนะคะ อยู่เพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะ Warranty นะคะยังเหลือยาวๆค่ะ ถึงเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบเจ็ด เลยนะคะ ใช้กันไปยาวๆเลย มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้แม่ๆขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ